รู้หมือไร่โฉนดที่ดินไม่ได้มีแบบเดียว ก่อนที่เราจะซื้อหรือขายโอนที่ดินเราจะต้องเช็คให้มั่นใจก่อนเป็นประเภทไหนโฉนดที่ดินหรือนสสี่แสดงกรรมสิทธิ์ชัดเจน เราเป็นเจ้าของที่ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนสสามราชการออกให้แก่ผู้ครอบครองไม่มีระวาง รูปถ่ายทางอากาศ สามารถซื้อขายได้แต่ต้องประกาศก่อน สามสิบ วันถึงจะโอนได้ หนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือนสสามกราชการออกให้แก่ผู้ครอบครอง มีระวาง รูปถ่ายทางอากาศ สามารถขอออกโฉนด และซื้อขายโอนได้แต่ต้องมีการรังวัดที่ดินประกาศจากราชการ สามสิบ วัน ใบจองหรือนสสองเป็นใบจองที่ให้ใช้ประโยชน์ที่ดินชั่วคราว สามารถออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ได้ หนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน หรือสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์เพื่อการเกษตรเท่านั้น หนังสือแสดงสิทธิทำกินหรือสทก เป็นหนังสือที่กรมป่าไม้ออกให้กับผู้บุกรุกที่ทำกินในป่าสงวนแห่งชาติ ใช้เพื่อเป็นการผ่อนผันและอาศัยต่อเป็นการชั่วคราวเช็คเลย